สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ใจเป็นนาย Mind Manifest Podcast วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงหัวข้อที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป หรืออาจจะรู้สึกว่ามันยากเหลือเกิน นั่นก็คือศิลปะของการให้อภัยค่ะ คำว่าให้อภัยฟังดูเรียบง่ายใช่ไหมคะ แต่ในชีวิตจริงมันเต็มไปด้วยความซับซ้อนและอารมณ์มากมาย ทั้งความเจ็บปวด ความโกรธ ความผิดหวัง และความรู้สึกผิดที่กัดกินจิตใจของเราอยู่ตลอดเวลา บางคนอาจจะบอกว่าการให้อภัยคือการลืมสิ่งที่เกิดขึ้นไปทั้งหมด แต่จริงๆ แล้วมันไม่ใช่เลยค่ะ การให้อภัยที่แท้จริงไม่ใช่การลบความทรงจำ แต่คือการปลดปล่อยตัวเองออกจากโซ่ตรวนของความเจ็บปวดที่ผูกมัดเราไว้กับอดีตต่างหาก ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามนะคะ เราทุกคนต่างเคยได้รับบาดแผล ไม่ว่าจะทางคำพูดที่รุนแรง การกระทำที่ทำร้ายจิตใจ หรือแม้แต่ความผิดพลาดที่เราก่อขึ้นมาเอง บาดแผลเหล่านั้นไม่ได้หายไปไหน แต่มันถูกเก็บซ่อนไว้ในส่วนลึกของจิตใจเรา กลายเป็นพลังงานด้านลบที่คอยบั่นทอนเราอยู่เงียบๆ หลายครั้งที่เราเลือกที่จะแบกรับความเจ็บปวดเหล่านั้นไว้ เพราะเราคิดว่าการถือมันไว้ คือการลงโทษคนที่ทำร้ายเรา หรือการแบกรับความรู้สึกผิด คือหนทางเดียวที่เราจะแสดงความรับผิดชอบต่อความผิดพลาดของตัวเอง แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนที่เจ็บปวดที่สุด คือตัวเราเองต่างหากค่ะ การให้อภัยเริ่มต้นจากจุดที่ยากที่สุดค่ะ นั่นคือการยอมรับความจริง เราต้องกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดนั้นอย่างตรงไปตรงมา ไม่ใช่การหนี ไม่ใช่การแสร้งทำเป็นว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น แต่คือการอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกถึงความเจ็บปวดอย่างเต็มที่ โดยไม่ตัดสิน ไม่ตำหนิ ลองนึกถึงเวลาที่เราหกล้มแล้วมีแผลที่หัวเข่า เราจะเจ็บปวดแล้วรู้สึกแสบ แต่มันคือสัญญาณที่บอกว่าร่างกายกำลังฟื้นฟูตัวเองอยู่ การยอมรับความเจ็บปวดทางอารมณ์ก็เช่นกันค่ะ มันคือขั้นตอนแรกของการเยียวยาจิตใจ เมื่อเรายอมรับความจริงแล้ว ขั้นต่อไปคือการทำความเข้าใจ เราต้องมองให้เห็นว่าเบื้องหลังการกระทำนั้น มีอะไรซ่อนอยู่ ความผิดพลาดที่เราเคยทำหรือการกระทำของคนอื่น อาจจะไม่ได้มีเจตนาร้ายเสมอไป บางครั้งมันอาจจะเกิดจากความอ่อนแอ ความกลัว หรือความไม่รู้ของเขาเอง การเข้าใจไม่ได้หมายความว่าเราต้องเห็นด้วยกับการกระทำนั้น แต่คือการมองภาพรวมทั้งหมด เพื่อที่เราจะได้ไม่จมอยู่กับความรู้สึกที่ว่าทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ หรือฉันไม่น่าทำแบบนั้นเลย หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วถ้าเราเป็นฝ่ายทำผิดล่ะ เราจะให้อภัยตัวเองได้อย่างไร ในเมื่อความรู้สึกผิดมันกัดกินเราจนแทบจะไม่มีที่ยืนอยู่แล้ว การให้อภัยตัวเองนั้นยากยิ่งกว่าการให้อภัยคนอื่นหลายเท่าตัวค่ะ เพราะคนที่ตำหนิเรามากที่สุดคือตัวเราเอง เรามักจะวนเวียนอยู่กับคำถามที่ว่า ทำไมฉันถึงโง่ขนาดนี้ ทำไมฉันถึงพลาดเรื่องง่ายๆแบบนี้ได้ หรือถ้าฉันไม่ทำแบบนั้น เรื่องราวคงไม่ลงเอยแบบนี้ เสียงเล็กๆในหัวของเราที่คอยตอกย้ำความผิดพลาดนั้น คือศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของเราเลยค่ะ ก้าวแรกของการให้อภัยตัวเองคือหยุดตำหนิตัวเองค่ะ เราต้องยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ที่สามารถทำผิดพลาดได้ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบบนโลกใบนี้ แล้วความผิดพลาดไม่ใช่จุดอ่านของทุกอย่าง แต่มันคือโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้และเติบโต ถ้าเราไม่เคยผิดพลาด เราก็คงไม่สามารถพัฒนาตัวเองไปสู่เวอร์ชันที่ดีขึ้นได้เลย ลองมองความผิดพลาดเป็นบทเรียนที่เราต้องจ่ายค่าเรียนไปบ้างก็เท่านั้นเองค่ะ หลังจากนั้นคือการให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นใหม่ เราต้องตระหนักว่าเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะสร้างอนาคตใหม่ได้เสมอ การให้อภัยตัวเองไม่ใช่การลืมความผิดพลาด แต่คือการรับผิดชอบกับมัน แล้วก้าวเดินต่อไปอย่างกล้าหาญ การรับผิดชอบในที่นี้อาจจะหมายถึงการแก้ไขสิ่งที่ทำผิด การขอโทษอย่างจริงใจ หรือการเรียนรู้จากบทเรียนนั้นอย่างลึกซึ้ง เพื่อที่เราจะได้ไม่ทำผิดซ้ำอีกในอนาคต การให้อภัยตัวเองและคนอื่นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ มันต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมากในการเผชิญหน้ากับความเจ็บปวด แต่เมื่อเราทำได้แล้ว โลกทั้งใบจะสว่างขึ้นทันทีค่ะ เราจะรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยพันธนาการที่มองไม่เห็น ที่รัดตรึงเอาไว้มานานแสนนาน เราจะสามารถใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องมีเงาของอดีตคอยตามหลอกหลอนอีกต่อไป และนี่คือจุดเริ่มต้นของการให้อภัยที่แท้จริงค่ะ
เราได้พูดถึงขั้นตอนแรกของการให้อภัยที่จริงใจ นั่นก็คือการยอมรับความจริงและการเผชิญหน้ากับความรู้สึกเจ็บปวดอย่างตรงไปตรงมา หลายคนอาจจะรู้สึกว่าแค่นั้นก็ยากแล้ว แล้วเราจะก้าวต่อไปอย่างไรล่ะ คำตอบก็คือเราต้องเรียนรู้ที่จะปลดล็อกอารมณ์ที่ถูกขังอยู่ภายในค่ะ ความรู้สึกโกรธ ความเจ็บปวด หรือความรู้สึกผิด เปรียบเหมือนพลังงานที่ถูกอัดแน่นอยู่ในจิตใจของเรา ถ้าเราไม่หาทางระบายมันออก มันก็จะกัดกินเราจากข้างใน ทำให้เราใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุข บางคนเลือกที่จะเก็บกดอารมณ์เหล่านี้ไว้จนกลายเป็นความเครียดสะสม บางคนก็ระเบิดออกมาเป็นความก้าวร้าวหรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม แต่ทั้งสองวิธีนี้ไม่ได้ช่วยให้เราก้าวข้ามความเจ็บปวดได้เลยค่ะ หนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการปลดล็อกอารมณ์ คือการเขียนค่ะ ฟังดูเหมือนง่าย แต่การเขียนนั้นทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ ลองหาเวลาอยู่กับตัวเองเงียบๆสักครู่ แล้วหยิบสมุดกับปากกาขึ้นมา เริ่มเขียนทุกอย่างที่อยู่ในใจออกมาให้หมด ไม่ต้องสนใจเรื่องไวยากรณ์ ไม่ต้องสนว่ามันจะดูน่าเกลียดหรือน่าอายแค่ไหน เขียนมันออกมาให้หมดเลยค่ะ เหมือนกับว่าสมุดเล่มนั้นคือเพื่อนสนิทที่เราไว้ใจที่สุด และพร้อมจะรับฟังทุกอย่างโดยไม่มีการตัดสิน เขียนถึงความเจ็บปวดที่คุณได้รับ เขียนถึงความโกรธที่คุณมี เขียนถึงความผิดหวังที่คุณรู้สึก เขียนถึงความผิดที่คุณแบกรับไว้ เขียนทุกแง่มุมของการกระทำนั้น ไม่ว่าจะเป็นการกระทำของคนอื่น หรือการกระทำของคุณเอง การเขียนจะช่วยให้เราได้จัดระเบียบความคิดที่ยุ่งเหยิงในหัวให้เป็นระบบมากขึ้น เราจะได้เห็นภาพรวมของเรื่องราวทั้งหมดจากมุมมองที่แตกต่างออกไป และเมื่อเราได้ระบายทุกอย่างออกมาแล้ว เราจะรู้สึกโล่งขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ ลองนึกภาพตามนะคะ ทุกครั้งที่เราเขียนอารมณ์ด้านลบเหล่านั้นออกมา เรากำลังดึงพลังงานที่ไม่ดีออกจากจิตใจของเราไปทีละน้อย เหมือนกับเรากำลังทำความสะอาดบ้านที่รกรุงรังให้กลับมาสะอาดอีกครั้ง เมื่อเราเขียนเสร็จแล้ว ลองอ่านทบทวนสิ่งที่เราเขียนดูค่ะ เราจะเห็นว่าบางประโยคอาจจะดูรุนแรงเกินจริง บางประโยคอาจจะเต็มไปด้วยความเศร้า และเมื่อเราอ่านมันจากมุมมองที่ห่างออกมา เราจะสามารถมองเห็นมันในฐานะของเรื่องราว มากกว่าความจริงที่กำลังเกิดขึ้นกับเราอยู่ค่ะ อีกวิธีหนึ่งที่ทรงพลังไม่แพ้กันคือการพูดคุยค่ะ แต่การพูดคุยในที่นี้ไม่ใช่การบ่นหรือระบายอารมณ์อย่างไม่มีจุดหมาย แต่เป็นการพูดคุยกับคนที่ไว้ใจ เพื่อขอคำปรึกษาและแบ่งปันความรู้สึกของเราอย่างตรงไปตรงมา การที่เราได้เล่าเรื่องราวของเราให้ใครสักคนฟัง จะช่วยให้เราได้ยินเสียงของตัวเอง และบางครั้งเมื่อเราได้ยินเสียงของเราเอง เราจะเข้าใจสถานการณ์ได้ดีขึ้นเองค่ะ ลองเลือกคนที่คุณไว้ใจที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิท ครอบครัว หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต แล้วเริ่มเล่าเรื่องราวของคุณให้พวกเขาฟังอย่างเปิดใจ ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิน เพราะคนที่พร้อมจะรับฟังคุณอย่างแท้จริง จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ การได้ยินความคิดเห็นจากมุมมองของคนอื่น จะช่วยให้เรามองเห็นแง่มุมที่เราอาจจะมองข้ามไป และเมื่อเราได้พูดสิ่งที่อยู่ในใจออกมาแล้ว เราจะรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยภาระที่แบกไว้มันนานเกินกว่าจะเชื่อค่ะ อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้คือ การเขียนและการพูดคุย ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการให้อภัย แต่เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองและสถานการณ์ได้ดีขึ้น มันเป็นเพียงแค่ขั้นตอนแรกของการปลดล็อกอารมณ์ที่ค้างคา หลังจากที่เราได้ระบายมันออกไปแล้ว เราก็พร้อมที่จะก้าวสู่ขั้นตอนต่อไป นั่นก็คือการเริ่มต้นกระบวนการปล่อยวางที่แท้จริง การปล่อยวางไม่ใช่การลืม แต่คือการยอมรับว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างในชีวิตได้ การให้อภัยคนอื่นไม่ได้หมายความว่าเราต้องกลับไปคบหาหรือไว้ใจพวกเขาอีกครั้ง แต่มันคือการที่เราเลือกที่จะไม่ให้การกระทำของเขามีอำนาจเหนือความสุขของเราอีกต่อไป และการให้อภัยตัวเอง ไม่ได้หมายความว่าเราต้องลืมความผิดพลาด แต่คือการที่เราเลือกที่จะไม่ลงโทษตัวเองจากความผิดนั้นอีกต่อไปค่ะ
เราจะมาเจาะลึกถึงหัวใจของการให้อภัยที่แท้จริง นั่นก็คือศิลปะของการปล่อยวางค่ะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าการปล่อยวางเป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ทำยากเหลือเกิน เหมือนกับที่เราต้องปล่อยมือจากสิ่งที่เรารักหรือคุ้นเคย ทั้งที่ในใจยังคงอยากจะยึดมันไว้แน่น การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการที่เราต้องเลิกรัก เลิกใส่ใจ หรือลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปอย่างสิ้นเชิง แต่มันคือการที่เราเลือกที่จะไม่ให้สิ่งเหล่านั้นมีอำนาจเหนือชีวิตและจิตใจของเราอีกต่อไป ลองนึกถึงภาพของนักเดินทางที่กำลังแบกแป้ใบใหญ่ไว้บนหลัง แป้ใบนั้นเต็มไปด้วยก้อนหินมากมาย แต่ละก้อนคือความโกรธ ความเจ็บปวด และความรู้สึกผิดที่เกิดขึ้นในอดีต ยิ่งเราแบกก้อนหินไว้มากเท่าไหร่ การเดินทางในชีวิตของเราก็ยิ่งยากลำบากและเหนื่อยล้ามากขึ้นเท่านั้น การปล่อยวางเปรียบเหมือนกับการที่เราเลือกที่จะค่อยๆหยิบก้อนหินเหล่านั้นออกไปจากเป้ทีละก้อน ไม่ได้แปลว่าก้อนหินเหล่านั้นไม่เคยมีอยู่จริง แต่มันแปลว่าเราตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ให้มันเป็นภาระของเราอีกต่อไป คำถามที่สำคัญที่สุดที่เราต้องถามตัวเองในขั้นตอนนี้คือ ฉันจะให้อดีตมาทำร้ายความสุขในปัจจุบันของฉันไปอีกนานแค่ไหน การให้อภัยตัวเองและคนอื่น ไม่ใช่การทำให้พวกเขาชนะ หรือทำให้เราแพ้ แต่มันคือการที่เราจะชนะใจตัวเองต่างหากค่ะ เพราะเมื่อเราเลือกที่จะปล่อยวาง เรากำลังเลือกที่จะมอบของขวัญอันล้ำค่าที่สุดให้กับตัวเอง นั่นก็คืออิสรภาพทางใจ เทคนิคหนึ่งที่ช่วยในการปล่อยวางได้เป็นอย่างดีคือการเปลี่ยนมุมมองค่ะ แทนที่เราจะมองว่าความผิดพลาด หรือการกระทำของคนอื่นเป็นความพ่ายแพ้ ลองเปลี่ยนมามองว่ามันคือโอกาสที่เราจะได้เติบโต ลองถามตัวเองว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้บ้าง ความเจ็บปวดนี้สอนอะไรฉัน และฉันจะใช้บทเรียนนี้เพื่อทำให้ตัวเองดีขึ้นได้อย่างไร เมื่อเราเปลี่ยนโฟกัสจากทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ ไปเป็นฉันจะใช้เรื่องนี้เพื่ออะไรได้บ้าง พลังงานด้านลบก็จะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานด้านบวกทันที อีกเทคนิคหนึ่งที่ช่วยให้เราปล่อยวางความรู้สึกผิดได้ คือการยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของเราค่ะ เราทุกคนล้วนเป็นมนุษย์ที่ทำผิดพลาดได้ ไม่มีใครที่สามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ในทุกสถานการณ์ การให้อภัยตัวเอง คือการที่เราบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรนะ ฉันทำดีที่สุดแล้วในตอนนั้น หรือฉันอาจจะตัดสินใจผิดไป แต่ฉันก็พร้อมที่จะรับผิดชอบและเรียนรู้จากมัน การพูดกับตัวเองในเชิงบวกแบบนี้ จะช่วยปลดล็อกความรู้สึกผิดที่กัดกินเราอยู่ภายใน การปล่อยวางความโกรธและความเจ็บปวดจากคนอื่นก็เช่นกันค่ะ ลองนึกถึงคนที่ทำร้ายเรา พวกเขาอาจจะทำไปเพราะความไม่รู้ ความอ่อนแอ หรือความเจ็บปวดที่พวกเขามีอยู่ในใจ การที่เรายึดติดกับความโกรธก็เหมือนกับเราดื่มยาพิษ และหวังว่าอีกฝ่ายจะตายไปเอง ซึ่งมันไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยค่ะ การให้อภัยคนอื่นไม่ได้แปลว่าเราต้องไปบอกเขาว่าเราให้อภัยแล้ว หรือต้องกลับไปมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาอีกครั้ง แต่มันคือการที่เราตัดสินใจ ที่จะไม่ให้การกระทำของเขามีอำนาจเหนือความสุขของเราอีกต่อไป ลองทำกิจกรรมง่ายๆ ที่ช่วยในการปล่อยวางดูนะคะ เช่น การทำสมาธิและการเจริญสติ การที่เราได้นั่งอยู่กับตัวเองเงียบๆ และสังเกตความคิดและความรู้สึกของเราโดยไม่ตัดสิน จะช่วยให้เรามองเห็นอารมณ์เหล่านั้น เหมือนกับเป็นเพียงก้อนเมฆที่ลอยเข้ามา แล้วก็ลอยผ่านไป ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องแบกรับไว้ตลอดเวลา หรือลองเขียนจดหมายถึงคนที่ทำร้ายเรา โดยที่ไม่ต้องส่งให้เขาอ่าน เขียนทุกอย่างที่อยู่ในใจออกมาให้หมด แล้วเมื่อเขียนเสร็จแล้ว ลองฉีกจดหมายนั้นทิ้งไป หรือเผามันทิ้งไป เพื่อเป็นการแสดงสัญลักษณ์ว่าเราได้ปล่อยวางความรู้สึกเหล่านี้ไปแล้ว เมื่อเราได้ปล่อยวางอย่างแท้จริงแล้ว ชีวิตของเราจะเบาสบายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เราจะไม่ได้ใช้พลังงานอันมีค่าไปกับอดีตที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อีกต่อไปแล้ว แต่เราจะสามารถใช้พลังงานนั้น เพื่อสร้างสรรค์อนาคตที่เราต้องการได้อย่างเต็มที่ และนั่นคือความหมายที่แท้จริงของการให้อภัยค่ะ มันคือการมอบอิสรภาพและความสุขให้กับตัวเราเอง
เราได้เดินทางร่วมกันตั้งแต่การยอมรับความจริง การปลดล็อกอารมณ์ ไปจนถึงศิลปะของการปล่อยวาง วันนี้เราจะมาสรุปทุกเรื่องราวเข้าด้วยกัน และพูดถึงขั้นตอนสุดท้ายที่ทรงพลังที่สุด นั่นก็คือการตื่นรู้ และนำแนวคิดเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตจริงค่ะ การตื่นรู้ในบริบทของการให้อภัยคือการที่เราได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า การให้อภัยไม่ได้เป็นเรื่องของคนอื่น แต่เป็นเรื่องของเราเองโดยสมบูรณ์ มันคือการที่เราเลือกที่จะปลดปล่อยตัวเองออกจากโซ่ตรวนของความโกรธ และความเจ็บปวดที่ผูกมัดเราไว้กับอดีต การตื่นรู้คือการที่เราได้เห็นความจริงที่ว่า ตราบใดที่เรายังถือความแค้นไว้ในใจ เราก็กำลังทำร้ายตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ลองนึกภาพตามนะคะ ทุกครั้งที่เราคิดถึงความเจ็บปวดในอดีต หัวใจของเราจะบีบรัด ความเครียดจะเข้ามาเกาะกุมเราอยู่เงียบๆ พลังงานของเราจะถูกใช้ไปกับการรื้อฟื้นเรื่องราวเก่าๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยที่เราไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย แต่เมื่อเราให้อภัย พลังงานเหล่านั้นจะถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระ เราจะรู้สึกเบา สบาย และมีพื้นที่ในใจมากขึ้นสำหรับความสุขและความรัก แล้วเราจะนำแนวคิดเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง หนึ่ง ฝึกมองหาบทเรียนในทุกความผิดพลาด ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดของตัวเราเอง หรือของคนอื่น จงมองให้เห็นว่ามันคือโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้และเติบโต ไม่มีใครที่ทำทุกอย่างได้อย่างถูกต้องตั้งแต่ครั้งแรก แต่เราสามารถเลือกที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นได้ในทุกๆวันค่ะ การที่เราให้อภัยตัวเองคือการที่เรายอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ที่เรียนรู้ได้ ส่วนการที่เราให้อภัยคนอื่น ก็คือการที่เรายอมรับว่าพวกเขาเป็นมนุษย์ที่สามารถผิดพลาดได้เช่นกัน สอง หันมาใช้พลังงานเพื่อสร้างสรรค์แทนที่จะทำลาย แทนที่จะใช้เวลาและพลังงานไปกับการคิดถึงเรื่องราวที่ทำให้เราเจ็บปวดในอดีต ลองหันมาใช้พลังงานนั้นเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆในชีวิตของเราดูสิคะ ลองทำกิจกรรมที่เราชอบ ลองเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ลองใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารัก การที่เราหันมาโฟกัสกับสิ่งที่สร้างสรรค์ จะทำให้เราไม่มีพื้นที่ในใจเหลือให้ความโกรธหรือความรู้สึกผิดอีกต่อไป สาม ฝึกการสื่อสารอย่างสันติ เมื่อเราต้องเผชิญหน้ากับความขัดแย้งกับคนอื่น แทนที่จะใช้อารมณ์ตัดสิน ลองหันมาสื่อสารด้วยความเข้าใจดูค่ะ ลองฟังอย่างตั้งใจว่าอีกฝ่ายต้องการจะพูดอะไร ลองพูดถึงความรู้สึกของเราอย่างตรงไปตรงมาโดยไม่ตำหนิ การสื่อสารที่เต็มไปด้วยความเมตตา จะช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น และยังช่วยให้เราสามารถก้าวความขัดแย้งไปได้อย่างราบรื่น สี่ เข้าใจว่าการให้อภัยเป็นกระบวนการ ไม่มีใครสามารถให้อภัยได้อย่างสมบูรณ์แบบในชั่วค่ำคืน และมันไม่ใช่การลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปอย่างสิ้นเชิงนะคะ แต่การให้อภัยคือการที่เราเลือกที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้า พร้อมกับบทเรียนที่ได้รับ และเมื่อไหร่ที่เรากลับมาคิดถึงเรื่องราวที่เคยเจ็บปวด แล้วเราไม่มีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นอีกแล้ว นั่นแหละค่ะ คือสัญญาณที่บอกว่าเราได้ให้อภัยอย่างแท้จริงแล้ว ท้ายที่สุด การให้อภัยคือของขวัญอันล้ำค่าที่เราจะมอบให้กับตัวเอง การที่เราเลือกที่จะให้อภัย คือการที่เราได้ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ จากการถูกพันธนาการไว้กับอดีตที่ทำร้ายเรามานานแสนนาน เมื่อเราทำได้แล้ว เราจะพบว่า โลกทั้งใบจะสว่างขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เราจะสามารถใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันได้อย่างเต็มที่ โดยไม่มีเงาของอดีตคอยตามหลอกหลอนอีกต่อไป ขอให้ทุกคนมีพลังที่จะเริ่มต้นการให้อภัยได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ เพราะเมื่อเราให้อภัย ชีวิตจะเบาสบายและงดงามอย่างแท้จริงค่ะ หวังว่าตอนนี้จะเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นจุดเริ่มต้นให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้จริง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบตอนนี้ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า จักรวาลจัดสรรให้เรามาเจอกันแล้ว อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดพลังงานดีๆ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ